นายสรวงศ์เทียนทองค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา เปิดเผยถึงความคืบหน้าการต่อสัญญาการแข่งขัน MotoGP ว่า ขณะนี้การกีฬาแห่งประเทศไทย หรือกกท.ยังอยู่ระหว่างดำเนินการและยังมีเวลาเพียงพอในการจัดการเรื่องนี้ค่ะ เราอยากให้ภาคเอกชนเข้ามามีบทบาทมากขึ้น เพราะนี่คือกีฬาอาชีพ ซึ่งรัฐได้ช่วยผลักดันมาแล้วถึง 7 ปี ข้อมูลจากผู้ชมและรายได้ในช่วง MotoGP แสดงให้เห็นว่าหากเอกชนเข้ามาร่วมมากกว่านี้ เราจะสามารถเดินหน้าต่อได้อย่างยั่งยืน ที่สำคัญอยากให้รัฐลดภาระค่าใช้จ่ายลงเล็กน้อยด้วย นายสรวงศ์กล่าวค่ะ พร้อมย้ำว่าประเด็นดังกล่าวค่ะไม่มีความเกี่ยวข้องกับการเมืองแต่อย่างใด โดยระบุว่าการเมืองคือการเมือง กีฬาคือกีฬา อย่าเอาไปปนกัน สิ่งที่เป็นอีเวนต์แบบนี้สร้างรายได้ให้ประเทศจริง ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม อย่างที่คุณเนวินชิดชอบก็เคยพูดไว้ว่า MotoGP คือโอกาสของประเทศ ทั้งนี้ค่ะ นายสรวงศ์ระบุว่าการต่อสัญญากับ MotoGP เป็นเรื่องของการพูดคุยในฐานะลูกค้าเก่าที่มีความสัมพันธ์กันอยู่แล้ว โดยจะมีการเจรจาในประเด็นต่างๆค่ะ เช่น การปรับเพิ่มค่าลิขสิทธิ์ปีละ 5% ว่าสามารถต่อรองได้หรือไม่ ส่วนที่มีบางกระแสพยายามโยงประเด็น MotoGP เข้ากับการผลักดันกฎหมายกาสิโนนั้น นายสรวงศ์กล่าวชัดค่ะว่าไม่เกี่ยวกันเลย อย่าโยงกันให้เสียเรื่อง กฎหมายกาสิโนเป็นเพียงกรอบกฎหมายที่รัฐบาลออกมาเพื่อรองรับนักลงทุน ไม่ว่ารัฐจะสร้างเอง หรือ Entertainment Complex ต้องมองภาพรวม 90% ไม่ใช่จับแค่ 10% ไปขยายความสำหรับการแข่งขัน F1 หรือ FormulaOne ค่ะ นายสรวงศ์ระบุว่าอยู่ในขั้นตอนการศึกษาและกำลังอยู่ระหว่างการทำบันทึกความเข้าใจหรือ MOU โดย F1 ค่ะก็มีความต้องการสนามแข่งในลักษณะ Street Circuit ซึ่งแตกต่างจาก MotoGP ที่จัดในสนามแข่งปิด F1 ต้องใช้ Street Circuit เพราะแข่งจบแล้วยังสามารถจัดกิจกรรมอื่นต่อได้ ต่างจากสนามแข่งที่จบแล้วจบเลย เราเลยมองว่า MotoGP ควรเดินหน้าก่อน ส่วน F1 จะเลื่อนไปปี 2028 นายสรวงศ์กล่าวค่ะ
ถ้าคุณชอบความสนุกและความเร็ว อย่าลืมติดตามพวกเรา WE Motorsport